เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมพาไปทดลองขับนะครับ
ครับผม
สมรรถนะดีชอบมากใช่ไหมครับ
ดีครับชอบชอบครับเป็นตัวเลือกอย่างดีเลย
อ๋อ ครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเสนอนะครับ เงื่อนไขในการ เช่าซื้อ
ได้ได้ครับผมครับ
ก่อนอื่นผมขอถามคุณนุก่อนนะครับว่าคุณนุทำอาชีพอะไรครับผม
อ๋อพอดีว่าผมเป็นพนักงานที่เซ็นทรัลครับ
อ๋อเป็นพนักงานบริษัทเนาะเงินเดือนผ่านบัญชีโอเคครับผมถ้าอย่างนั้นผมขอนำเสนอโปรโมชั่นนะครับตอนนี้จะมีโปรโมชั่นของทาง
ครับผมรับเงินเดือน ผ่านบัญชี ใช่ครับ
Nissan Leasing นะครับเป็นโปรพิเศษดอกเบี้ย 0.99% นะครับ
ครับผม
ดาวที่ 25%
ครับ
48 งวดนะครับ
อ๋อครับ
ครับผมแล้วก็มันจะมีดอกเบี้ยของ พนักงานบริษัทนะครับที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี สามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ 0% นะครับ
ครับผม
ก็สามารถ คุณนุสนใจเลือกเป็นดาวต่ำหรือว่าเป็นดอกเบี้ยพิเศษดีครับ
ก็สนใจเป็นดอกเบี้ยต่ำครับ 0.99%
ครับผม ครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เขียนใบเสนอราคาให้นะครับว่า
ครับ
ลูกค้าจะได้ของแถมหรือว่าสิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติม
ได้ครับ
ครับผม
ดอกเบี้ย 0.99% 48 งวดนะครับ
ครับผม ก็รุ่นนะครับอัลเมร่านะครับ
ผมเลือกเป็นสีดำนะครับชอบ
ครับผม VL เดี๋ยวผมขออนุญาตทวนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชื่อพนักงานขายนะครับปฏิกรนันทาเบอร์โทร
ครับผม
0982426799 อันนี้ก็จะเป็นชื่อของคุณนุนะครับ
ครับ
ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็อาชีพ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีวันเดือนปีเกิดที่อยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรนะครับ
ครับผม
ครับผมรุ่นรถ ครับก็จะเป็น Almera นะครับรุ่น VL นะครับก็คือท็อปนะครับเครื่องยนต์ 1,000 cc สีดำนะครับ ก็ราคารถสุทธิอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้มีส่วนลดนะครับก็จะเป็นราคาเต็ม 639,000 บาทนะครับ รายการรายละเอียดของแถมนะครับก็จะมีฟิล์มรอบคันกรอบป้ายยางรองพื้นกระเป๋าเอกสารน้ำมัน8ลิตรนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Utility B ให้นะครับ
ครับ
ส่วนเงื่อนไขทางไฟแนนซ์ของเราก็จะเป็นผ่านนิสสันลิสซิ่งนะครับ เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับดาว 25% เป็นเงิน 159,750 บาทนะครับ
ครับ
ยอดจัดอยู่ที่ 479,250 บาท ดอกเบี้ย 0.99% ผ่อน 4 ปี 48 งวด ค่างวดอยู่ที่ 13,080 บาทนะครับส่วนรายละเอียดของประกันภัยก็จะเป็นของวิริยะนะครับอันนี้คือแถมฟรีให้นะครับแล้วก็พรบทะเบียนอันนี้ก็แถมให้ค่าใช้จ่าย ลูกค้าวันรับรถก็จะจ่ายอยู่ที่ 159,750 บาท
ครับ
เบื้องต้นตามใบเสนอราคาเนี่ย โนโอเคไหมครับหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ครับโอเคครับผม
โอเคนะครับถ้างั้นผมขออนุญาตกรอกรายละเอียดใบเสนอราคาลงในใบจองนะครับ
ได้